แต่ว่าหมู่บ้านช้างบ่มีเฉพาะอยู่สุรินทร์นะครับอยู่บุรีรัมย์ก็มี
รายการ ตุ้มโฮมนะครับผม
ค่ะ
อยู่อำเภอสตึกครับ
บักหล่าโอบบุญออกทีวีช่อง 3 SD นะครับผม
มองหันกับอีกมองหนึ่งมีประวัติความเป็นมามีวิถีชีวิตนะครับ
ค่ะ
ของคนกับช้างมายาวนานมาโดนคือกันนะครับ
ค่ะ
ปั่นตุ้มโฮมสิพาพี่น้องไปหมู่บ้านช้างอำเภอสตึกครับ
อยากบอกเธอได้ว่าวิธีอีสานทางทีวีสีช่องสามยามแลงแลงเย็นเย็น ว่าทาง
ผมเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆสองหมู่บ้านซึ่งโอบล้อมไปด้วยทุ่งนา ในตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ คือบ้านโพนเงินและบ้านสำโรง สองหมู่บ้านที่ผมกำลังพูดถึงก็คือชุมชนคนเลี้ยงช้างที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย อาเจียงในภาษากุย กวย หรือสวย หมายถึงช้าง ส่วนคนเลี้ยงช้างก็คือมะอาเจียง
นี่คือน้องพลอยนะครับ ดาวเด่นเชียงเด่นของหมู่บ้าน โอ้ ไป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  คนงามคนงามครับคนงามครับ
เจ้าของเพิ่งจะพากลับบ้านเมื่อไม่กี่วัน หลังธุรกิจท่องเที่ยวที่ควานได้พาพังน้องพลอยไปอยู่น่าจะหมดช่วงเที่ยว เขาจึงต้องเลิกจ้างควานกับช้างเพื่อลดรายจ่าย บ้านจึงเป็นที่สุดท้ายของคนเลี้ยงช้าง นี่เป็นวิถีที่วนเวียนแบบนี้มานานหลายสิบปีแล้ว เจ้าของอยากจะโชว์ว่าพังน้องพลอยเชื่องและแสนรู้ จึงพยายามให้ผมเข้าใกล้ๆให้จับตัวให้พาเดินเล่นให้ผมก็กล้ากลัว ก็ช้างตัวมันใหญ่เนาะ ปกติก็จะมีควานอยู่ไกลๆ แต่นี่แกปล่อยให้ผมพาเดินเล่น ภาพก็เป็นอย่างที่แฟนๆตุ่มโฮมเห็นนี่แหละครับ
โอ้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 
ควานหมีวาสนาอาสาซึกบอกว่า ช้างสำหรับพวกเขาไม่ใช่เป็นเพียงสัตว์เลี้ยงแต่เป็นสมาชิกในครอบครัวของคนเลี้ยงช้าง
แมนครับผมทุกคนมันต้องดิ้นรนเนาะบางที่อยู่บ้านเฮามันปลามันเหมือนปลามันบ่มี มันมีแต่ป่ายูคาป่าลิปตัสมันก็ไปหากินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ บางคนก็ไม่ถนัดเรื่องโซเชียล ก็เลยต้องพาช้างไปย่างหลี่ให้ช้างอยู่รอดคนอยู่รอดจังซั่นนะ
ผมอยู่สองหมู่บ้านมา2 วัน สิ่งที่ได้เห็นก็คือความกลมกลืนของชุมชนชาวกุยหรือกวย ระหว่างคนกับช้าง พลายโอเล่ช้างงาสวยเชือกนี้ ถูกล่ามไว้อยู่ไกลๆบ้าน คนที่ขับรถผ่านไปมาถ้าไม่ทันสังเกตก็ไม่รู้ว่ามีช้างถูกล่ามเอาไว้ ส่วนที่บ้านหลังนี้ควานเหมาหรือผู้ใหญ่เหมาสับมากกำลังให้พายตูลูสวัสดี โดยมีมันแก้วเป็นของหล่อ
ครับก่อนครับก่อน ย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วยย่อสวยหน่อย
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับลุงเหมา ลุงเหมาแกเล่าให้ผมฟังว่า ตูลูช้างงาเชือกนี้เป็นช้างที่มีอดีต เมื่อก่อนทำงานชักลากไม้อยู่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก แต่ทำร้ายคนจึงถูกขาย แกจึงซื้อมาเลี้ยงไว้เพื่อเป็นสมบัติของครอบครัว เพราะต้นตระกูลเป็นคนเลี้ยงช้าง หรือมะอาเจียง เมื่อถูกถามว่าแกไม่กลัวพายตูรูนี่ เพราะเคยทำลายควานมาแล้ว แกบอกไม่กลัว แต่ก็ไม่ประมาท ลุงหมอบอกว่าวิธีของคนเลี้ยงช้างในปัจจุบันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิด เพราะป่าที่เคยเป็นที่เลี้ยงช้างในอดีต ก็ได้กลายเป็นทุ่งนาที่มีเจ้าของไปหมดแล้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยนี่ตอนเย็นก็ไม่ได้เข้ามาบ้านนะครับ ก็คือจะเอาไว้ที่ป่าเลย แล้วก็ตอนเย็นเรามาล่ามไว้ตอนเช้าเราไปปล่อย แล้วก็เข้าบ้าน ถ้าเป็นช่วงก่อนๆหน้านี้ยังพอมี เพราะว่าการทำนาเมื่อก่อนนี้พอทำนาเสร็จ เขาก็จะปล่อยให้ต่อสั่งอะเนาะ มันก็ มีลูกมีอะไรแล้วก็ปล่อยช้างกินได้ นะครับ ทีนี้พอมาสมัยปัจจุบันนี้พอเขาทำนาเสร็จเขาก็จะเอารถมาบด เอาสั่งให้เป็นปุ๋ยทำให้ช้างนี่ ไม่มีที่เลี้ยงเลย
อยากบอกแค่ได้ว่าวิธีอีสาน
สำหรับผมการได้มาดูวิถีของคนเลี้ยงช้างในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็พอจะสัมผัสได้ถึงความรักความเอาใจใส่ของควานที่มีต่อช้าง พร้อมๆกับไมตรีจิตกับแขกตามวิถีของคนอีสานบ้านเอง ต้มยำปลาขาวจากแม่น้ำมูลคือกับข้าวเย็นในวันนี้ครับคุณกิติ
จะโดยเนี่ยเป็นภาษา กล้วย ภาษากล้วยใช่ไหมครับจะโดยคืออะไรครับ สีบายกินเขา สีบายอ๋อ จะโดยจะโดยครับ มาเด้อจะโดยเด้อ
ให้มามาตัวมา
ไปจะโดยครับวันนี้ เป็นหลา
ไปตีละไปละตุ่มโฮม
ต้องบอกว่าสตึกเนี่ยเป็นบ้านแม่ยาสมัยเราเฮ็ดงานเด้อค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เกษียณมาอยู่กับหมอแพทย์สารภาพยังบ่ทันเคยไปเบิ่งช้างสตึกเลย
ครับ หมอแพทย์นี่เป็นแต่หมอตัวนี้
เป็นตาหมออีหลีหมอ
จบมากก็อยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ตอนเรียนก็เรียนหนัก สอบก็เข้าไปเป็นหมอ
แม่นค่ะเรียนเป็นแต่หนังสือ
ฝึกงานก็ฝึกอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
จบแล้วก็อยู่โรงพยาบาลนะครับบ่ได้ไปไสจักหม่อง
นี่เดี๋ยวมาไปตอนตุ้มโฮมนี่ละ
นี่ละมาอยู่ตุ้มโฮมนี่ละได้รู้จักเปิดหูเปิดตา
ค่ะ
กับพี่น้องทางบ้านผมก็คิดว่าตุ้มโฮมนี่ซอยเปิดหูเปิดตาคือกัน
แม่นค่ะ
แม้กระทั่งผมบางขณะว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกเนาะบางอันก็เพิ่งเคยเห็นนี่ครับ
บางอันเราก็บ่เคยเห็นแม่นค่ะ ยังแบบหลายๆอย่างยังสิอยากซื้อเมือบ้านอยู่นี่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเฮ้าพักอีกคู่นึงนะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าหมอแพทย์สีมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลร่างกายสุขภาพในช่วงที่ฝุ่นหนาๆอยู่ในช่วงนี้ครับ
ค่ะ